วันนี้ไปไหนดีอะ
เออไปไหนดีอ่ะ
ไปช้อปปิ้งดีกว่า ไปปะ
เออไปก็ได้ไปไป
ไปปะขึ้นรถกัน
เฮ้ยทำอะไรมารถเย็นเย็นอ่ะ
ไม่ทำอะไรอะติดฟิล์ม ก็ติดฟิล์มของ VOX อะ VOX Lady อะเออ ดีดีตอนแรกใช่ปะเดี๋ยวจะอวดอวดอวดนี่ ขับรถนะ ก็ยังจะต้องใส่ปลอกแขน ใส่เสื้อคลุม กลัวแดดไปอีก ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าจะกลัวทำไมติดฟิล์มแล้วใช่ไหมเออ แต่ฟิล์มแม่งไม่ดีร้อนมากดู นี่ค่ะ ฟิล์มของ VOX Lady ลดลดอ่ะ ผู้หญิงเราสองคนก็เลยเลือกใช้ VOX Lady นะคะ
ดีดี
เลิศเลิศสาวๆสวยๆต้องใช้นะจ๊ะ